โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กันที่SHAOLIN SOCCER นะครับ มาก็มาจัดเกมนี้หน่อยละกันนะครับคุณผู้ชม มา เจอที่พี่ล้นเลยครับ ล้น โอเคอยู่ข้างบนแล้วกันนะครับอยู่ที่ 50K นะครับ bet ที่ผมจะเริ่มก็ bet สักพัน มาจัดไป จัดไปฮะ80รอบหมุนไวด้วย ไม่จะบอกนะว่าทีเดียวเข้า เฮ้ย ทีเดียวเข้าครับคุณผู้ชม <laughs> มา ทีนี้แหละ อันไหนดีคุณผู้ชมมาไวแบบนี้นะครับ คูณ 4,000 ไปเลยแล้วกันนะครับ กดทีเดียวเข้านะครับ เหลือเชื่อ ถอดแว่นแป๊บ โอ้โห เอาว่ะคูณ 4,000 ครับคุณผู้ชม มา พี่ล้น ล้นสยอง ก็มาสิครับ ดอกนี้โหแถวที่4ครับไม่โดนนะไม่อย่างนั้นลั่นน่ะบอกเลย ทีเดียวรู้เรื่องครับผมแสนนะ 100K ครับคุณผู้ชม โอ้โหมาอีกหรือเปล่า มา ดอกนี้ ไม่สุดเท่าไหร่ครับไม่สุดเลย ไม่สุดเลย ก็มาสิครับ เอาว่ะเกมขวัญใจครับผมเกมในตำนานเลยเกมเนี้ย สู้ต่อ ขยายไปเพื่อน โอ้โห มาสิครับ เฮ้ยไม่มาว่ะ ไป 2,500 เข้าไหม ไม่มาครับคุณผู้ชมเบสสัก 2,000 แล้วกันนะครับ เอาแล้วความโลภเข้าสิง เบ็ด 5,000 เลย ขยายไป ขยายไปดิเพื่อนแตกหรือเปล่าวะไม่แตกด้วย โอ้โห ไอสัตว์ โหอะไรวะ ก่อนเกมเนี้ยผมแตกสุดก็ 1.3M อ่ะ เฮ้ยมันปั้นไปต่อไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเข้าเบส250มาผมเล่นคูณ 4,000 เลยแล้วกันนะครับ ไม่น่าโลภเลยว่ะเมื่อกี้กำไรเป็นแสนนะครับ คือในใจอยากให้มันขึ้นไปสัก 300K นะครับ มันขึ้นไปไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยคูณ 4,000 มาครับคุณผู้ชมโอเคกลับขึ้นมาก่อนเลยอย่างน้อยก็ขอทุนคืนมาหน่อย ดอกนี้ ข้อมึงขาดแค่แถวที่3อ่ะ ไม่อย่างนั้นได้เลยครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห พันโลครับผม มันไม่ได้พันโลหรอกคือมันแตกแล้วอ่ะคือผิดที่ผมเองครับผมแม่งโลภ สุดท้ายก็คือแห้ง คือถ้ามันไปต่อแล้วถ้ามันได้มันก็คือคุ้มอ่ะ แต่ถ้าไปต่อแล้วถ้ามันไม่ได้มันก็คือเสียนะครับ เฮ้ย มารอบนี้แหละเอาเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมเลยเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม มา อย่างน้อยก็คืนมาก่อนเลย มันจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าวะ หมุนแค่4 รอบเองนะครับคุณผู้ชมถ้าว่าวคือจบอะ แต่เหมือนจะจบ นี่ไง ได้ไม่เลิก โอ้โห400เฮ้ยขยายเต็มไปเต็มเท่าไหร่วะ ไม่ไป250เหมือนจะมาครับ โอ้โหไอ้ล้น เต็มครับผม ถ้าเบ็ด 2,500 นะมึง 280K อ่ะ ดูดิครับขาดแค่3แถว3ช่องเองนะครับคุณผู้ชม โอ้โห บ้าไปแล้วแต่ก็ยังไม่ ดีค่ะ ยังไม่ดีเท่าไหร่ มาเบ็ดละไก่ไปแล้วกันนะครับ เข้าเหอะ <laughs> ไม่เข้าครับคุณผู้ชม เฮ้ย กระตุก กระตุกกระตุกกระตุกจิตกระชากใจกระตุกติดทุย กระตุกจิตกระชากใจ โอ้โห comeback ครับผม comeback มาสู้ต่อเลยเผื่อมันมา อีกหรือเปล่าครับคุณผู้ชมโอ้โหเชี่ยกลับขึ้นมาได้ไง เรียบร้อยครับคุณผู้ชมแต่ผมคงจะไม่โลภต่อแล้วแหละแค่นี้ก็พอแล้วครับคุณผู้ชม กำไร 150K นะตอนแรกขึ้นมาที่ 150K เอาไปเอามาคือมันจะหมดอยู่แล้วแต่ก็ ขึ้นมาได้อยู่นะครับ โอ้โห ก็ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นนะครับก็ บ่าย 2:57 นาทีนะครับคุณผู้ชม SHAOLIN SOCCER นะครับ อย่างสุดเลยเกือบไม่รอดครับผมแต่ก็กำไร3เท่านะครับทุน 50,000 กำไรมาที่ 150,000 นะครับโอเคเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเกมขวัญใจเลยครับผม SHAOLIN SOCCER นะครับไปแล้วครับผม